สวัสดีค่ะ วันนี้มีภารกิจตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ลูกๆสองคนบวชงานศพนะคะ ตอนนี้แม่ก็คุมน้ำหนักมาได้สักประมาณ2 เดือนแล้วค่ะ เพราะว่าสั่งชาเขียวมาเทสนะคะ2 เดือนแล้วค่ะ น้ำหนักก็ ไม่ขึ้นนะคะ แต่เป็นคนพุงใหญ่แล้วก็ขาใหญ่นะคะ ช่วงล่างใหญ่มาก อันนี้แม่ก็เฝ้าตลอดเลยค่ะ เพราะว่าตื่นเต้นมาก กลัวลูกจะทำไม่ได้นะคะ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะทุกคน น้องเนนก็ปรับตัวได้ดี ตอนเย็นกลับมาเหนื่อยๆนะคะ ก็มาจัดส้มตำเลยค่ะ สั่งแก๊ปมานะคะ
ทุ่มต
<laughs> สั่งแก๊ปมานะคะ 55 บาทค่ะ ทุกคนตำข้าวโพด อร่อยมากแล้วก็มานั่งกินกับ ลูกชายคนเล็กนะคะ
ำลูกชายคนเล็กสับ
อยู่กันสองคน น้ำปลาร้าเขาอร่อยมากเลยค่ะ กว่าจะบังคับ
อร่อยครับ
ให้กินข้าวได้นะคะ คนเล็กเพิ่งหายจากมือเท้าปากมาค่ะ
ให้ กิน
คอเขาจะเป็นแผล แล้วเขาก็จะกินอะไรไม่ได้เลยค่ะ นี่ก็ต้องมานั่งบังคับกันกิน
เดี๋ยวเป็นแผล
เป็นแผล แต่ตอนนี้หายแล้ว
ตอนนี้หายแล้ว
บ๊ายบาย